ถึง สวัสดีครับ วันนี้อ้ายธันวา สิพามากินของดีพี่น้อง ของดี ของแปลก แล้วก็ของหายากนำ
Oh no!
ที่จริงกะบ่แม่นของแปลกหรอกครับผม ของดีนี่แหละ แต่ว่า มันบ่ค่อยมีขายครับผม พวกร้านอาหารพวกร้านค้าเขาซื้อไปเบิด ซื้อไปเฮ็ดเมนูแซ่บครับผม นี่นี่นี่เบิ่ง จู๋งัวครับ จู๋วัว แล้วก็นี่คือ ไข่หำวัว
Oh no!
นึ่งมาอย่างดีเลยครับผม นึ่งใส่สมุนไพร หอมแซ่บเลยผม เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมจะได้กินครับผม เพราะว่ามันหายากจริงๆครับผม พอดีผมไปเห็นอยู่โรงเชือดมา ก็เลยซื้อมาเลยครับผม นี่ครับผม
Okay.
จู๋วัว ของดีของดี ยาโดป เขาว่าเป็นยาโดปพร้อม กินแล้วมีกำลังมังชา <laughs> บ่แม่นของแปลกนะครับผม แต่ว่ามันเป็นของที่แบบว่าบ่ค่อยมีขายครับผม ร้านอาหารเขาซื้อไปเฮ็ดเมนูตุ๋นอย่างดี มา มื้อนี้ได้กิน เดี๋ยว แก้คาวก่อน แก้คาวก่อน มา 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 โอ้ย เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมจะได้ชิมได้กิน เอาส่วนไหนก่อน ส่วนนี้ดีกว่า อันนี้ส่วนปลายมัน คือยังไส้ตันเลยครับผม เดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมก่อน มา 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 แจ่วดีครับผม แจ่วดีขมๆ แจ่วเพี้ย ชิมอีกอันหนึ่ง สุดยอดเลย สุดยอดเลย หอม มีความหอม มีความแซ่บ กรุบกรุบกรุบ แต่เบิ่งแล้วก็คือยังไส้ตันหมูครับผม ไส้ตันหมูคือกันเลย มา บัดนี้ เดี๋ยวชิมไข่ ชิมไข่ อันนี้ไข่หำมัน
Oh no!
มา ชิมเบิ่ง อันนี้เข้าท่า เข้าท่า น่ากินนะครับ มึง อันนี้ไข่มัน ไข่มัน ไข่งัว มา ยังบ่เคยกินเลยครับผม ตะเกิดมาเลยล่ะ น้ำจิ้มได้ใจเลยครับ ขมกำลังดี ขี้เพี้ย ใส่ขี้เพี้ยนำ ใส่ดีนำ สุดยอดเลย ไข่หำมัน เขาบอกว่าสุดยอด นี่กกมัน กกจูมัน น้ำจิ้ม แซ่บ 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 อันนี้กกมัน เข้าท่า เข้าท่า สุดยอดเลย เข้าท่าครับ เดี๋ยวต้องหามาลองอีกเลยเนี่ย มา กินแบบมันโหดเลย
Okay. Yeah.
เหนียวนุ่ม กรุบกรุบกรุบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ยอดอีหลี
2 hours later.
ไข่วัว ยาโดป เพิ่มพลังงาน
A few moments later.
เอาละครับผม กินบ่เบิดดอก โอ้ มันแน่น แน่นคักขนาดเลยครับผม แต่ว่าบ่เหนียวคักเด้อครับผม มันกรุบกรุบกรุบ เหลือไข่หนึ่งอันครับผม กับ เนี่ย จู๋วัว เดี๋ยวไว้ไปกินห้องต่อ ก็เป็นครั้งแรกที่กินครับผม ขอบอกว่า หามากินได้ครับผม แซ่บแน่นอน สุดยอดเลยครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เท่านี้แหละครับผม บ๊ายบาย